กรมบัญชีกลางอัปเดต บัตรคนจนเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีเงินเข้าบัตรสูงสุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาท ได้ทุกคนไหมเช็คด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ กรมบัญชีกลางอัปเดตสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จ่ายอะไรบ้าง รองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางเปิดเผยว่า โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ที่ได้รับสิทธิจะใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจะได้รับวงเงินดังนี้ ทุกวันที่หนึ่งของเดือน เป็นวงเงินสิทธิไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้ และไม่สะสมในเดือนถัดไปได้มีดังนี้ วงเงินซื้อสินค้า สามร้อย บาทต่อเดือน วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อ สาม เดือน วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ประกอบด้วยรถ บขส รถไฟ ขสมก รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส เอ อาร์ แอล ต่อไปในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะได้รับมาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้า และค่าน้ำประปา ค่าไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน กรณีใช้น้ำประปาเกิน หนึ่งร้อย บาทแต่ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ผู้มีสิทธิตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิตามมาตรการลงทะเบียนกับผู้ให้บริการไฟฟ้าได้หนึ่งแห่ง และผู้ให้บริการน้ำประปาได้หนึ่งแห่ง การไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือการประปานครหลวงและการประปาส่วนภูมิภาค ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ซึ่งสามารถใช้สิทธิได้ในเดือนถัดจากเดือนที่ลงทะเบียนกับหน่วยงานดังกล่าว โดยผู้มีสิทธิที่มีค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปาตามเงื่อนไขของการให้สิทธิสวัสดิการ ไม่ต้องชำระค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปา โดยกระทรวงการคลังจะดำเนินการจ่ายเงินคืนให้แก่หน่วยงานที่ให้บริการโดยตรง ต่อไปทุกวันที่ ยี่สิบ ของเดือน เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือน ผู้มีสิทธิเป็นผู้พิการซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการ และได้รับเงินเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทต่อเดือน จะต้องทำการยืนยันตัวตนกับธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรก่อน จึงจะได้รับสิทธิ โดยโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก สำหรับผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรายเดิม ที่ได้รับสิทธิในการชดเชยค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปา กรมบัญชีกลางจะทำการโอนเงิน อีมันนี่ เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครั้งสุดท้ายในวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมสิทธิที่ผู้ที่ได้รับสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ จะได้รับในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมทุกรายการเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาท รวมทั้งค่าน้ำประปาค่าไฟฟ้าและเบี้ยความพิการ สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ